เคยสงสัยไหมคะว่าจริง ๆ แล้วโลกเราเนี่ยได้รับอะไรจากดวงอาทิตย์กันแน่ เพราะถ้าดูข้อมูลเอ่อพลังงานที่โลกรับเข้ามากับที่แผ่ออกไปมันก็พอๆกันเลยนี่นา แล้วอะไรล่ะ คือสิ่งที่ขับเคลื่อนทุกอย่างบนโลก ตั้งแต่ลมฟ้าอากาศไปจนถึงสิ่งมีชีวิตเลยนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงแนวคิดหนึ่งในฟิสิกส์ที่เอ่อสำคัญมากๆเลยค่ะ แต่ก็ชวนสับสนไม่น้อยเหมือนกัน มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวพันกับทุกสิ่งเลย ตั้งแต่จุดเริ่มต้นของจักรวาล วิวัฒนาการ แล้วก็อาจจะเป็นตัวกำหนดทิศทางของเวลาด้วยซ้ำไป เรื่องนี้มันมีจุดเริ่มต้นย้อนไปถึงยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมนู่นเลยค่ะ กับวิศวกรชาวฝรั่งเศสชื่อซาดีกาโน ตอนนั้นเขาสนใจเรื่องเออประสิทธิภาพของเครื่องจักรไอน้ำอะค่ะ คือกาโนเขามองภาพเครื่องจักรความร้อนแบบง่ายๆอะค่ะว่า ต้องมีส่วนที่ร้อนมากๆ อย่างหม้อไอน้ำกับส่วนที่เย็น เช่นอากาศข้างนอก พอความร้อนมันไหลจากที่ร้อนไปที่เย็นใช่ไหมคะ มันก็จะเกิดเป็นพลังงานกล เอาไปหมุนเครื่องจักรได้
ใช่ครับ แล้วสิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ จากการวิเคราะห์ของคาโนดก็คือว่า ประสิทธิภาพสูงสุดที่เป็นไปได้ของเครื่องจักรแบบนี้เนี่ย มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับการออกแบบที่ซับซ้อน หรือว่าวัสดุดีเลิศอะไรเลยนะ แต่ดันขึ้นอยู่กับแค่ความแตกต่างของอุณหภูมิ ใช่ครับ ความแตกต่างระหว่างแหล่งร้อนกับแหล่งเย็นเท่านั้นเลย ยิ่งต่างกันมากก็ยิ่งมีประสิทธิภาพสูง แต่ว่าไม่มีทางทำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับ เพราะฝั่งเย็นเนี่ยมันต้องมีอุณหภูมิเป็นศูนย์สัมบูรณ์เลย คือลบ สองร้อยเจ็ดสิบสามจุดหนึ่งห้า องศาเซลเซียส ซึ่งเอ่อมันเป็นไปไม่ได้จริง
เอ๊ะ เดี๋ยวนะคะ ถ้าประสิทธิภาพมันขึ้นอยู่กับความต่าง แต่โลกเราเนี่ยรับพลังงานจากดวงอาทิตย์เข้ามา แล้วก็แผ่กลับคืนไปเท่าๆกันเลย แล้วความต่างที่ว่าเนี่ยมันมาจากไหนกันคะ ที่ทำให้เกิดงานอย่างการมีชีวิตขึ้นไปได้อะฟังดูเหมือนจะขัดขัดๆกันอยู่นะคะ
ๆ นั่นเป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ แล้วคำตอบมันก็อยู่ที่แนวคิดที่พัฒนาต่อยอดมาโดยรูดอล์ฟ คลาวเซียส นักฟิสิกส์ชาวเยอรมัน คือเขาเสนอคำว่า entropy ขึ้นมาครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องปริมาณพลังงานนะ แต่มันเกี่ยวกับคุณภาพ ใช่ คุณภาพหรือว่าการกระจายตัวของพลังงานนั่นแหละ entropy เนี่ยมันเป็นตัววัดครับ ว่าพลังงานมันกระจายตัวออกไปมากแค่ไหน ยิ่งกระจายมาก ก็ยิ่งมี entropy สูงขึ้น คุณคลาวเซียสเขาสรุปเป็นกฎข้อที่ สอง ของ thermodynamics หลักๆ ก็คือ พลังงานในจักรวาลโดยรวม อาจจะคงที่นะ อันนั้นกฎข้อแรก แต่ว่า entropy โดยรวมเนี่ยมีแต่จะเพิ่มขึ้นเสมอครับ ไม่มีทางลดลงได้เองเลย นี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมกับแก้วกาแฟร้อนๆ ถึงเย็นลงเองได้ หรือทำไมเวลาเราหยดสีลงในน้ำแล้วมันฟุ้งกระจายไปทั่ว มันไม่เคยรวมกลับมาเป็นหยดเหมือนเดิมใช่ไหมครับ พลังงานที่มันกระจายตัวไปแล้วเนี่ย มันก็จะมีประโยชน์ในการเอาไปทำงานน้อยลง
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเวลาเราดูวิดีโอย้อนหลัง แล้วเห็นกาแฟกับนมที่ผสมกันไปแล้ว มันแยกตัวกลับมาเหมือนเดิม เรารู้สึกทันทีเลยว่ามันผิดธรรมชาติ มันดูไม่จริงเลย ก็เพราะว่าเอนโทรปีมันต้องเพิ่มขึ้นตามกฎข้อ สอง นี้เอง อืม เข้าใจแล้วค่ะ แต่ทีนี้ถ้าเอนโทรปีมันมีแต่จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นตลอดเวลา แล้วสิ่งมีชีวิตล่ะคะ ที่ดูซับซ้อนเป็นระเบียบมากๆ หรืออย่างแอร์ในบ้านเราที่ทำให้ห้องเย็นลง อันนี้ก็คือลดความฟุ้งกระจายของพลังงานใช่ไหมคะ มันเกิดขึ้นได้ยังไงคะ
อธิบายแบบนี้ครับ คือการลดลงของเอนโทรปีในพื้นที่เล็ก ๆ นะครับ อย่างในห้องแอร์หรือในเซลล์ของสิ่งมีชีวิตเนี่ย มันเกิดขึ้นได้เสมอครับ แต่ว่ามันต้องแลกมากับการเพิ่มขึ้นของเอนโทรปีในปริมาณที่มากกว่าเสมอที่อื่นนะครับ อย่างแอร์ทำให้ห้องเราเย็นก็จริง แต่ว่าคอมเพรสเซอร์ที่อยู่นอกบ้านน่ะปล่อยความร้อนออกมาเยอะกว่าความเย็นในห้องอีก หรือถ้ามองไปถึงโรงไฟฟ้าที่ผลิตไฟให้แอร์ อันนั้นยิ่งปล่อยความร้อนแล้วก็เพิ่มเอนโทรปีให้สิ่งแวดล้อมมหาศาลเลย เพราะฉะนั้นโลกเรามันไม่ใช่ระบบปิดไงครับ มันมีการแลกเปลี่ยนพลังงานกับอวกาศอยู่ตลอดเวลา
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือความเป็นระเบียบที่เกิดขึ้นเฉพาะที่เนี่ย มันต้องจ่ายราคาด้วยความไม่เป็นระเบียบที่เพิ่มขึ้นที่อื่น ซึ่งสำหรับโลก แหล่งพลังงานสำคัญที่สุดจากภายนอกก็คือดวงอาทิตย์นั่นเอง ทีนี้มันตอบคำถามแรกของเราได้ยังไงคะ เรื่องที่ว่าพลังงานเข้ากับออกมันเท่ากัน แต่ทำไมโลกถึงยังเกิดสิ่งต่างๆ ขึ้นได้
คำตอบมันอยู่ในคุณภาพพลังงานที่ต่างกันครับ สิ่งที่โลกได้รับจากดวงอาทิตย์เนี่ยมันไม่ใช่แค่พลังงานเฉยๆ แต่มันเป็นพลังงานที่เอนโทรปีต่ำครับ คือมันมาในรูปของอนุภาคแสงหรือโฟตอน โฟตอน ที่มีพลังงานสูงแต่จำนวนไม่มากนัก มันเข้มข้นนะครับ รวมกันเป็นกลุ่มก้อนอยู่ ส่วนพลังงานที่โลกแผ่กลับออกไปในอวกาศเนี่ย ปริมาณรวมอาจจะเท่าเดิมก็จริงนะ แต่อยู่ในรูปของพลังงานที่มีเอนโทรปีสูงแทน คือเป็นโฟตอนจำนวนมากกว่าเดิมเยอะเลย ประมาณ ยี่สิบ เท่าได้ แต่ว่าแต่ละตัวเนี่ยมีพลังงานน้อยลง มันกระจายตัวออกไปมากกว่าเดิม
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เท่ากับว่าโลกเรารับพลังงานคุณภาพดี หรือ เอนโทรปีต่ำเข้ามา แล้วก็ปล่อยพลังงานคุณภาพต่ำหรือ เอนโทรปีสูงกลับออกไป ความแตกต่างของคุณภาพพลังงานตรงนี้นี่เองที่เป็นตัวขับเคลื่อนทุกอย่างบนโลก
ถูกต้องเลยครับ พลังงานเอนโทรปีต่ำจากดวงอาทิตย์นี่แหละครับ ที่เป็นเหมือนเอ่อเชื้อเพลิงให้สิ่งมีชีวิตดำรงอยู่ได้ สิ่งมีชีวิตก็เปรียบเหมือนกับเครื่องจักรกลที่ซับซ้อนมากๆนะครับ ที่ใช้พลังงานเข้มข้นเนี่ยมาสร้างแล้วก็รักษาสภาพโครงสร้างที่เป็นระเบียบของตัวเองไว้ แต่ในกระบวนการนั้นเองเนี่ยก็เป็นการเร่งเปลี่ยนพลังงานเอนโทรปีต่ำให้กลายเป็นเอนโทรปีสูงได้เร็วขึ้นด้วย จริง ๆ มีแนวคิดที่น่าสนใจนะครับว่า บางทีบางทีจักรวาลอาจจะใช้สิ่งมีชีวิตเป็นเครื่องมืออย่างหนึ่ง เพื่อเร่งกระบวนการเพิ่มเอนโทรปีให้มันไปถึงจุดสูงสุดได้เร็วขึ้นด้วยซ้ำไป
โห ฟังดูน่าทึ่งมากเลยค่ะ แล้วถ้าเรามองย้อนกลับไปที่จุดกำเนิดของจักรวาลล่ะคะ ตอนบิ๊กแบงเนี่ย ถือว่าเอนโทรปีต่ำหรือสูงคะ
เอ่อเชื่อกันว่าจักรวาลเริ่มต้นในสถานะที่เอนโทรปีต่ำมากนะครับ ต่ำแบบสุดๆเลย ถึงแม้ว่าตอนนั้นสสารมันจะกระจายตัวค่อนข้างสม่ำเสมอมากๆก็ตาม แต่ในทางแรงโน้มถ่วงแล้วเนี่ยการกระจายตัวสม่ำเสมอแบบนั้น ถือว่ามีโอกาสเกิดขึ้นได้น้อยมาก หรือก็คือเอนโทรปีต่ำนั่นเอง เพราะว่าแรงโน้มถ่วงมันจะพยายามดึงทุกอย่างให้มารวมกันอยู่แล้ว การที่สสารมารวมตัวกันเป็นดาวฤกษ์เป็นกาแล็กซี่ต่างๆ ก็คือกระบวนการหนึ่งของการเพิ่มเอนโทรปีเหมือนกันครับ และปัจจุบันนี้วัตถุที่เชื่อกันว่ามีเอนโทรปีมหาศาลที่สุดในจักรวาลก็คือหลุมดำครับผม
สรุปก็คือ เอนโทรปีไม่ใช่แค่เรื่องความไม่เป็นระเบียบอย่างที่เราอาจจะเข้าใจกันผิวเผิน แต่จริง ๆ มันคือการกระจายตัวของพลังงาน และการเพิ่มขึ้นของมันเนี่ยก็เป็นตัวกำหนดทิศทางของเวลา หรือที่เราเรียกว่าลูกศรแห่งเวลา และเป็นเพราะว่าจักรวาลกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่าน จากสถานะเอนโทรปีต่ำไปสู่สถานะเอนโทรปีสูงนี่เอง ที่ทำให้ความซับซ้อนต่างๆ อย่างเช่นสิ่งมีชีวิต สามารถเกิดขึ้นมาได้ ในช่วงระหว่างทางนี้ถูกไหมคะ
งานเอนโทรปีต่ำไปเป็นเอนโทรปีสูงอย่างมีประสิทธิภาพมาก ๆ ถ้าเราเข้าใจหลักการพื้นฐานตรงนี้ได้ลึกซึ้งมากขึ้นไปอีกเนี่ย มันอาจจะให้มุมมองใหม่ ๆ กับเราได้ไหม ในเรื่องของการจัดการทรัพยากรพลังงานอย่างยั่งยืน หรือบางทีอาจจะช่วยให้เราเข้าใจกลไกที่อยู่เบื้องหลังระบบที่มันซับซ้อนอื่น ๆ ทั้งในธรรมชาติ หรือแม้แต่ในสังคมได้ดีขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่า อืม อันนี้ก็เป็นคำถามที่ยังรอคำตอบกันต่อไปครับ